สวัสดีครับทุกคนผมต้นนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้ว เป็นประจำเหมือนเช่นเคย เราอยู่กันที่เดิมนะครับ ศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดีเกรด A เสรีไทย ซอย 64 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ เข้าซอยมา 20 เมตรถึงเลยนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ เป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะครับสภาพแรกเข้า เป็นรถ SUV 7 ที่นั่งที่น่าใช้งาน ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับมีเข้ามากี่คันกี่คันก็ติดจองแล้วออกไวมากๆ นั่นก็คือเจ้า Toyota SIENTA นะครับคันนี้เป็น SUV 7 ที่นั่งประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวานะครับผมคันนี้เป็นรุ่น 1.5V เป็นตัวท็อปด้วยนะปี 2018 แท้ และที่สำคัญนะครับเลขไมล์วิ่งไป 30,000 กว่าโลเท่านั้น วันนี้เรามาอัปเดตในสภาพแรกเข้ากันเลย เดี๋ยวมาดูว่ามีแก้ไขเพิ่มเติมตรงไหนบ้าง มาดูโครงสร้างเต็มๆกันนะครับ ว่าสภาพแรกเข้าที่เราเข้ามาเนี่ยรับประกันรถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับเครื่องหรือผิดกฎหมายอย่างแน่นอนนะครับคันนี้เป็นสีบรอนซ์นะครับ สีเขาจะออกสีบรอนซ์เงินเทาๆนะครับล้อแม็กนะครับดิสเบรก4ล้อหน้าหลังเลยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime LED ไฟตัดหมอกให้มาครบ ประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวากระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าภายในเป็นเบาะหนัง ดำส้มนะครับนี่ฮะ ราคานะครับตั้งขายไปแค่ 499,000 บาทเท่านั้นสำหรับรุ่นนี้ไมล์น้อยมากๆครับเพื่อนๆนะฮะคันนี้เลขไมล์วิ่งไปแค่ 38,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับไมล์ไม่ถึง 40,000 นะครับเป็นรถบ้านซื้อสดคันนี้ผมฟรี VAT ให้นะครับฟรีค่าโอนให้เลย ไม่เก็บ VAT เพิ่มนะครับวันนี้ได้รถสวยมาหนึ่งคันมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆรับชมกันจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์อย่างไรก็สามารถแจ้งรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรติดต่อ 095-056-6926 Toyota SIENTA 1.5V ปี 18 แท้ไมล์ 30,000 นะครับราคา 499,000 บาทนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อน มีเข้ามาแค่คันเดียว และตอนนี้ Sienta ก็มีแค่คันเดียวในร้านนะครับ ก่อนหน้านี้มีเข้ามาก็ติดจองออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มี10ปี 18 คันนี้เข้ามาล่าสุด สนใจรีบติดต่อเข้ามาด่วนเลย วันนี้วันที่ 18 กุมภาพันธ์ เวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ วันอาทิตย์แบบนี้นะครับ ใครดูรีวิวนี้อยู่ที่บ้าน สนใจอย่างไรรีบติดต่อเพิ่มเติมเข้ามา เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดโครงสร้างรอบคันกัน เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลย นี่คือสภาพแรกเข้านะครับคุณผู้ชม ยังไม่ได้เก็บงานในทั้งสิ้นเลยนะครับ นี่คือสภาพแรกเข้าจริงๆนะจะเห็นว่าจะมีพวกคราบมาลงแมลงยังไม่ได้ขัดผิวนะฮะ เพียงแค่ล้างทำความสะอาดเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับ นี่คือด้านหน้าของเขานะครับ กระจังหน้าเป็นแบบนี้เลยนะครับ ไฟตัดหมอกซ้ายขวานะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime LED ซ้ายขวามาให้เลยนี่ครับ สวยงามนะครับคิ้วกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมโลโก้ Toyota เป็นโครเมียมนะครับสีเป็นสีบรอนซ์นะครับสีบรอนซ์เงินนะครับ แต่ว่าไม่เงินสว่างเกินไปนะบรอนซ์เงินแบบบรอนซ์เทาๆสวยงาม นะครับแล้วก็คาดด้วยสีดำนะครับจะมีคิ้วสีดำ นะครับบริเวณด้านข้างแก้มด้วยนะครับนี่ไฟหน้าสวยใส ล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อแม็กเรียกว่าล้อแม็ก two-tone นะฮะร่องจะเป็นสีเทา นะครับปัดหน้าเงาล้อแม็กก็16นิ้วครับ คันนี้นะฮะ ล้อแม็ก16นิ้ว standard เดิมๆเลยนะครับสียางก็ 195/50 R16 นะครับผมน็อต5รูดิสเบรก4ล้อหน้าหลังนะครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับรถเลยนะครับสีบรอนซ์เทาพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ มือจับนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยครับกุญแจเป็น keyless นะครับ Smart Entry ซ้ายขวานะครับ กุญแจเป็น keyless แบบนี้นะครับนี่ครับกุญแจก็ใส่ซอง ปอกยางกันรอยมาให้ด้วยนะครับสำหรับกุญแจนะครับ ตัวมือจับจะมีเซ็นเซอร์นะครับตรงนี้นะครับเป็นเซ็นเซอร์นะตรงนี้เดี๋ยวพยายามปิดประตูก่อน นี่ครับเป็นเซ็นเซอร์นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ก็สามารถล็อกรถ ปลดล็อกได้บริเวณเซ็นเซอร์แค่แตะนะครับนี่ฮะเรียบร้อยแล้วก็มีเบ้ากันรอย นะมีเบ้ากันรอยเป็นดำด้านใส่มาให้สวยงามนะครับ ก็จะมีคิ้วตรงบริเวณซุ้มล้อตรงนี้นะครับมีเส้นคิ้ว แบบนี้สีดำนะครับ แล้วก็ล้อนะครับดิสเบรก4ล้อหน้าหลังเลยนะครับล้อแม็ก16นิ้ว นะครับล้อแม็ก16นิ้วแล้วก็ประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวา นี่ครับปลดที่รีโมทก็ได้นะครับหรือว่าจะปลดที่บริเวณมือจับก็ได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวา นี่ครับขึ้นลงง่ายสะดวกสบายเหมาะกับเด็กเล็กหรือว่าครอบครัวที่มีผู้สูงวัยนะครับผมเนี่ยขึ้นลงง่ายไม่สูงจนเกินไปนี่ครับ เบาะภายในจะเป็นเบาะหนังดำส้มครับเพื่อนๆนี่ครับ สภาพเดิมๆนะเบาะเดิมๆสภาพเดิมๆไม่มีขาดนะครับเบาะไม่มีขาดไม่มีตะเข็บแตก นี่ครับเบาะสภาพเดิมๆเลยเป็น7ที่นั่งนะครับเป็น7ที่นั่ง ด้านหลังก็นั่งได้สำหรับหนูน้อยตัวเล็กๆนะครับสามารถนั่งได้ มีลูกๆนะครับหรือว่าครอบครัวที่มีสมาชิก 5-6 คนสบายๆเลยมีผู้สูงวัยก็ยิ่งสบายเพราะว่าขึ้นลงได้สะดวกไม่สูงจนเกินไปแล้วก็เพดานเนี่ยจะมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ มีแอร์หลังให้ด้วยนะไม่ต้องกลัวร้อนเลย แล้วก็มีจอให้ด้วยครับเพื่อนๆดูหนังฟังเพลงนะครับเดินทางต่างจังหวัดก็ ดูหนังฟังเพลงเพลินๆในรถได้เลยนะครับนี่ครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวานะครับใช้งานได้ง่ายๆเลย นะครับแล้วก็ได้ปี 18 แท้ด้วยนี่คือ body โครงสร้างเดิมๆนะครับเพื่อนๆ body โครงสร้างเดิมๆของเจ้า Toyota Sienta คันนี้ นะใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้อัปเดตวันที่ 18 นะครับกุมภาพันธ์รถเข้าใหม่นะครับเพื่อนๆคันนี้เป็นตัว V นะครับเป็นตัว V นี่ครับ เป็นตัว V นะฮะ ไฟท้ายนะครับเป็น LED ตรงนี้ครับ สวยงาม ไฟท้าย LED นะฮะ ก่อนเก็บงานก่อนปรับสภาพนะครับมาดูบอดี้เดิมๆกันกระจกบานหลังเดิมนะครับเดี๋ยวลอกฟิล์มออกให้นะครับรอบคัน ติดฟิล์มใหม่นะครับ ไฟท้ายซ้ายขวาเดิมๆไม่มีแตกนะครับใสๆเลย นี่ครับโลโก้ ด้านซ้ายนะครับจะเป็นคำว่า Sienta ส่วนด้านขวาจะเป็นตัว V นะครับ Diffusion ก็จะเป็นแบบนี้นี่ครับสีดำ นี่ครับ มีกล้องถอยบริเวณตรงขอบป้ายทะเบียนตรงนี้นะครับแต่ลองเปิดฝาท้ายให้ดูกันเลย ไฟเบรกดวงที่3นะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตัวรับสัญญาณด้านบนเป็นเสา ร่องหลังคาเดิมๆนะครับร่องหลังคาเดิมๆมาดูด้านในกันหน่อย นี่ครับเบาะหลังก็สามารถพับได้นะครับเบาะหลังสามารถพับได้เลยนะครับ นี่ครับ มาดูตรงนี้ว่ามีอะไรนะครับ กล่องตรงนี้จะมีที่เก็บแม่แรงนะครับแล้วก็เครื่องมือต่างๆนะครับเป็นรถที่น่าใช้นะครับเพื่อนๆนะฮะและราคาย่อมเยาวด้วย499นะครับคันนี้ นี่ครับ โครงสร้างด้านท้ายนะครับจะเห็นว่าหัวน็อตฝาท้ายเดิมๆเลย นะฮะไม่เคยมีถอดไม่เคยมีขันเม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะครับนี่ครับมาร์คสี QC ต่างๆอยู่ครบหมด ร่องตะเข็บซีลเม็ดอาร์คหัวน็อตเดิม นะฮะฝาท้ายไม่เคยถูกถอดนะครับ เรายังไม่ทำความสะอาดนะคันนี้ภาษารถคือยังไม่ได้ชงนะครับ สภาพแรกเข้าเลยวันนี้มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะครับชมกัน เบาะก็สภาพสวยทุกตัวเลยครับเพื่อนๆนะเบาะก็สามารถพับได้นะ นี่ครับเบาะพับราบไปได้เลยนะครับนี่ครับจะมีตัวดึงตรงนี้นะครับดึงขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็พับเบาะไปได้เลยนี่ครับเพื่อนๆแล้วก็สามารถยก หรือเปล่า อ๋อพับเก็บแบบนี้นะครับเพื่อนๆเบาะสามารถพับราบแบบนี้ไปได้เลยนะครับ ก็จะมีที่วางแก้วนงแก้วน้ำนะครับซ้ายขวา นี่ครับ มีแอร์หลัง นะครับไม่ต้องกลัวร้อน สำหรับผู้โดยสารที่อยู่แถวหลังไม่ต้องกลัวร้อนนะฮะมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับนี่ครับมีแอร์หลัง เบาะหนังนะครับเบาะหนัง นี่ครับ นี่ฮะเบาะหนังมีแอร์หลังเพดานก็จะเป็นสีเบจครับ สวยงามมีจอเพดานให้ด้วยนะครับมีแอร์หลังให้พร้อมเลยนะครับ ฝาท้ายโครงสร้างเดิมๆน็อตเดิม นะฮะซีลเดิมเม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานอยู่ครบหมดเลยนะฮะแผ่นเฟรมสักหลาดต่างๆไม่มีขาดนะฮะ สวยๆเลยคันนี้นะครับนี่ครับ เจ้า Toyota Sienta นะครับ 1.5 ตัว V ก็เป็นตัวท็อปนะปี 18 แท้นะครับคันนี้ล้อแม็ก4ล้อสวย นี่ครับประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวา ก็จะมีริ้วรอย นะครับคราบลงแมลงนะครับ ลักยงลักยิ้มตรงนี้เราเก็บให้นะครับคุณผู้ชมนี่คือสภาพรถเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ เบาะ สวยงามนะเบาะไม่มีขาด ประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวาใช้งานได้ปกติเลยนี่ครับเพื่อนๆให้ดูกันนะครับเป็น7ที่นั่งที่น่าสนใจมากๆคันนี้ นะครับสภาพแรกเข้าบอดี้เดิมมากครับรถไม่มีชนหนักเลยการตีรถสวยมากคันนี้ เหลือเก็บงานปรับสภาพนะครับเบาะด้านหน้านะครับ ก็สวยๆเลยนะครับไม่มีขาดนะฮะเบาะทุกตัวสภาพดีมากนะฮะไมล์วิ่งไปแค่ 38,000 โล ไมล์แท้เดิมเช็คศูนย์นะครับคุณผู้ชม ประวัติเช็คศูนย์หมดทุกคันนะครับก่อนซื้อเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขไมล์ประวัติการเคลมต่างๆเราเช็คศูนย์หมดนะครับ จอเดิมโรงงานนะครับเครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับแอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบาะจะเป็นหนังดำส้มนะครับนี่ครับ ชุดเครื่องหนังด้านในนะฮะจะแต่งเป็นดำส้มแบบนี้เลยมีตะเข็บเส้นด้ายสีส้มแบบนี้ สติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ นี่ฮะ สติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับคำเตือนต่างๆนะฮะแผงประตูก็เดิมๆโรงงานนะครับ สครับเพจต่างๆเดิมๆโรงงานหมดเลยนะครับเพื่อนๆ พรมเดิมโรงงานนะครับได้มาตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับนี่ครับ เบาะไม่มีขาดนะครับคันนี้สวย นะตามร่องตามเม็ดอาร์คตะเข็บรอยซีลต่างๆเดิมหมดนะฮะ ขอบยงขอบยางนี่ดึงได้หมดนะครับดึงได้หมดเลย นะครับ รับประกันมาดึงดูได้ นะครับสติกเกอร์มอกนะครับแล้วก็ตัว แผ่นเพจนะครับนี่ครับแผ่นเพจ นะครับปี18แท้นะ นี่ครับ09 2018เห็นไหมฮะ ปีผลิตนะครับนี่ครับ09 2018นะครับ สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดนะฮะดึงขอบยางให้ดูกัน นี่ครับเม็ดอาร์คขอบยางโอ้โหแน่นหนึบ นี่ครับ เม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานอยู่ครบชัดเจน นะฮะ เม็ดอาร์คสวยคมเดิมๆโรงงานนี่ครับ ท่านใดที่เห็นคันนี้นะฮะหรือว่าสนใจอย่างไรรีบแจ้งมานะครับรุ่นนี้ผมบอกตามตรงเลยว่าเข้ามาไวไปไวครับเพื่อนๆนะครับรถสวยคุณภาพเกรด A จริงๆคันนี้นะครับเรารีวิวตั้งแต่สภาพแรกเข้าเลยนะฮะลูกค้ายังไม่ได้ปรับสภาพเลยก็มาดูกันได้เลยนะครับที่ต้นยูสคาร์เสรีไทย 64 นะครับดูตามร่องประตูต่างๆนะครับเม็ดอาร์คสวยเดิมเนี่ยฮะประตูเดิมหมดนะครับเดิมโรงงาน เนี่ยดึงเม็ดอาร์คให้ดูกันได้เลยนะทุกบานประตูเนี่ยครับดึงเลย ไม่มีหมกเม็ดไม่มีย้อมแมวนี่ครับเม็ดอาร์คสวยเดิม นี่ครับเม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานอยู่ครบหมด เห็นไหมฮะ นี่ครับ รูปให้ดูเม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงาน เข้ามาใหม่วันนี้เลยนะครับเพิ่งเข้ามาล่าสุดนะครับเจ้า Toyota Sienta นะครับคุณผู้ชม รุ่นท็อป 1.5 ตัว V นะครับประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวา ปี 18 แท้นะครับคันนี้ย้ำว่าคันนี้ปี 18 แท้นะครับ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นนะครับ 499 ใครสนใจอย่างไรรีบติดต่อเข้ามานะครับก่อนรถติดจองนะ เลขไมล์ 30,000 กว่าโลนะครับนี่คือสภาพแรกเข้าที่เรามารีวิวกันแบบ ดิบๆเลยนะฮะรถยังไม่ได้เก็บงานอะไรเลย นะครับ นี่ฮะ ก็จะมีตรงนี้นะครับรอยลักยิ้มตรงนี้เก็บงานให้นะครับเพื่อนๆนี่แจ้งตามตรง นะครับนี่ครับพวกริ้วรอยพวกนี้ก็ปัดให้ขัดให้ใหม่ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ นี่ครับนี่ body เดิมๆเลยนะครับเพื่อนๆ body เดิมๆโครงสร้างเดิมๆเนี่ยรอบคันให้ดูกันรถไม่มีอะไรเลยนะครับเพื่อนๆก็มีริ้วรอยนิดหน่อยเดี๋ยวขัดสีพวกลักยิ้มนะฮะเดี๋ยวให้ช่าง ฝ่ายเคาะให้ใหม่นะครับคันนี้นี่ครับ ไม่มีชนหนักการันตีเลยว่ารถกันรถสวยโครงสร้างเดิมเมื่อสักครู่ดูแถบซ้ายไปแล้วมาดูแถบขวากันบ้าง นี่ครับ วนมาดูแถบขวากันนะครับ ฝั่งคนขับก่อนนะฮะเดี๋ยวดึงเม็ดอาร์คให้ดูกัน เริ่มจากแผงประตูนะครับ กระจกโค้ดเดิมนะครับนี่ฮะกระจกโค้ดเดิมโรงงานโตโยต้ามกต่างเดิมโรงงานหมดนะครับ ฟิล์มติดแล้วนะครับ ลามิน่านะครับตัวฟิล์มเป็นของลามิน่านะครับนี่ฮะ ลามิน่านะครับแล้วก็กระจกไฟฟ้า 4 บานนะครับออโต้1บานฝั่งคนขับ central lock กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า นะครับแผงประตูก็จะบุผ้านะครับสีส้มแบบนี้ นี่ครับ เดิมๆด้านข้างขยับมานะครับก็จะมีที่วางแก้วน้ำซ้ายขวา นะก็จะมีคิ้วสีเงินแบบนี้นะครับปุ่ม Engine Start ตรงนี้ก็วางของใส่โทรศัพท์ต่างๆได้ นะครับแล้วก็มีเปิดปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวาตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับ Open Close ได้ นะฮะล็อกได้นะครับนี่ครับ มีระบบล็อกได้ด้วยนะครับนี่ครับล็อกนะเปิดซ้ายขวาได้หมดนะครับเพื่อนๆนี่ ระบบประตูก็สามารถเปิดได้หมดเลยผมเปิดให้ดูนี่ครับ ฝั่งซ้ายเปิดเฟิร์ฟนี่ครับเพื่อนๆ ฝั่งซ้ายปิด นี่ครับ นี่เปิดได้เลยนะครับ มาดูฝั่งขวานะครับฝั่งขวาเปิด นี่ครับ ฝั่งขวาปิด นี่ครับเพื่อนๆ ใช้งานได้หมดนะครับ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายนะครับคันนี้เหมาะกับลูกค้าที่มีสมาชิกครอบครัวมีเด็กๆหรือว่ามีผู้สูงวัย นะครับดูพวงมาลัยนะครับผิวพรรณดีมาก นะครับเป็นหุ้มหนัง นะครับจะเก็บด้ายสีส้มแบบมัลติฟังก์ชันด้วยนะครับ ดูเบาะคนขับครับคุณผู้ชม เบาะคนขับจะเป็นเบาะที่ใช้งานมากที่สุดนะฮะถ้ารถวิ่งไป เยอะเนี่ยเบาะตรงนี้ ปีกเบาะจะยับ แล้วก็พับลงนะฮะเพราะว่าเบาะคนขับเนี่ยเป็นเบาะที่ใช้งานเยอะที่สุด ดูคันนี้นะฮะปีกเบาะยังหนายังตึงอยู่เลยสภาพเดิมๆจริงๆนะฮะนี่ครับ นี่ดูองค์ประกอบโดยรวม นะครับ ตัวเบาะพวงมาลัยต่างๆ คอนโซลหัวเกียร์ นะครับไม่ใช่ว่าไมล์หลักหมื่นเนี่ยหัวเกียร์ถลอก นะไม่ใช่ไมล์หลักหมื่นเนี่ยเบาะตรงนี้ยับ นะครับต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างประกอบกันนะฮะ นะครับไมล์หลักหมื่นไม่ใช่พวงมาลัยเนี่ยผุกร่อนเชียวอันนี้ไม่มีนะครับนี่ครับพวงมาลัยใสนะครับ เดิมเลยไม่มีรอยผุไม่มีรอยถลอก หัวเกียร์ใส นะไม่มีรอยถลอก แล้วก็เบาะดูนะครับ นี่เบาะเดิมๆนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่ารถไม่ทำอะไรเลย นะครับแล้วก็แป้นเบรกแป้นคันเร่งเดิมๆโรงงานนะครับนี่ครับ สครับพงสครับเพจต่างๆนะครับ คอนโซลนะครับ นี่คอนโซลสวยงาม นะฮะสวยงามเลยคันนี้ น่าใช้งานอ่ะมาดูเม็ดอาร์คตรงนี้กัน ดึงให้ดูกัน นะฮะ ชัดๆเลยนี่ฮะ สวยคมกริบ นี่ฮะเพื่อนๆสวยคมกริบ นะครับเม็ดอาร์คคมชัด นะครับเม็ดอาร์คคมชัดเลยนี่ครับดึงให้ดูกันเลย นี่คือของแท้แน่นอนนะครับ นะฮะของแท้แน่นอน เวลาใส่ขอบยางพยายามต้องใส่ให้ตรงร่องนะครับเพราะว่า เราดึงแล้วเนี่ยต้องใส่ให้ตรงๆแล้วก็รีดให้มันแนบนะครับเพราะว่ามันจะเสียทรงนะครับเพราะว่า เดี๋ยวลูกค้าท่านอื่นมาดูนะฮะ ตรงนี้สำคัญนะครับ สติกเกอร์ความดันลมยางต่างๆอยู่ครบนะครับนี่ครับประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวาเปิดให้ดูกันเลย นี่ครับ เวลาดึงเปิดประตูต้องดึง ออกมาให้สุดนะฮะดึงทีเดียวนะครับมันจะเป็นระบบเซ็นเซอร์นะครับ นี่ครับ มาดู เม็ดอาร์คบานนี้กัน นี่ครับเพื่อนๆโอ้โห ยังไงก็เดิม นะครับการันตีเลยว่ารถสวยเดิมทั้งคันคันนี้นะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนริ้วรอยปกติเบื้องต้นนะครับทั่วไป นะครับเดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับ นี่ครับ ชนหนักพลิกคว่ำตีลังกาไม่มีแน่นอนนะครับ ชนหน้าชนหลังชนข้างตัดต่อกับเครื่องหรือผิดกฎหมายไม่มีแน่นอนนะครับการันตี นี่คือเรารีวิวสภาพแรกเข้าให้เห็นแบบชัดๆกันเลยนี่ครับ ร่องประตูน็อตประตูเดิมๆหมดนะครับ กาประตู นี่ครับเพื่อนๆสภาพแรกเข้านะครับ นี่ครับสภาพแรกเข้าเลย ใครสนใจคันนี้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามานะครับเจ้า Toyota Sienta 1.5V นะครับเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 หรือ 1,500 cc นะครับ เชื้อเพลิงเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สเลขไมล์วิ่งไปนี่ครับเพื่อนๆ 38,727 กิโลเมตรไมล์แท้เดิมเช็คศูนย์โครงสร้างบอดี้เดิมนะครับ ริ้วรอยมีนิดหน่อยเก็บงานให้นะครับสภาพแรกเข้ายังไม่ได้ล้าง เบาะตึงทุกตัวนะครับเบาะไม่ได้ปรับด้วยนี่คือเบาะเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยพวงมาลัยผิวพรรณดีมากเดี๋ยวลองมาสตาร์ทรถดูระบบไฟ ระบบเครื่องยนต์กันนะครับผม กระจกเดิมทุกบานนะครับไม่เคยถูกถอดโค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับ นี่ฮะให้ดูกันไปแล้วนะครับฝาท้าย เดิมๆนะครับ นี่ครับฝาท้ายเดิมๆเลย ซีลเดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะเดี๋ยวปิดฝาท้ายก่อน เดี๋ยวไปสตาร์ทรถดูกัน เอาละครับ มาดูด้านในกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเหยียบเบรกนะครับแล้วกดสตาร์ทได้เลยนะครับเพื่อนๆมาดูหน้าปัดเรือนไมล์กันหน่อยเป็นอย่างไรกันบ้าง นี่ครับโอ้โห Toyota Sienta ก็จะมี โลโก้มาเมื่อสักครู่นะ ครับ นี่ เลขไมล์นะครับ 38,000 โลไมล์แท้ True นะครับระบบ Air Auto นะครับระบบ Air Auto หน้าจอแบบทัชสกรีนสัมผัสนะครับเราขอเบาเสียงหน่อย นี่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเสียงเพลงเข้าไปติดลิขสิทธิ์อีกนะครับเบาเสียงก่อน นี่ครับจอนะครับมีอะไรบ้างมาดูกัน iPod วิทยุ FM นะครับผมแผ่นดิส Auto Store นะครับ นี่ครับบลูทูธ ต่างๆนะครับ รองรับต่างๆ Widget นี่ครับแอปต่างๆนะฮะ media นี่ฮะเปิดเพลงดูหนังฟังเพลงได้นะครับ นี่ฮะเพื่อนๆจอเปิดยังไงมาดูกันนี่ฮะใส่แผ่นดิส เห็นไหมฮะนี่ครับอย่างนี้เลยนะฮะใส่ดิสไปนะครับ แล้วก็แตะหน้าจออีกทีหรือเปล่านี่ฮะ จอเดิมโรงงานนะครับ Toyota นะครับ จอเดิมโรงงานนะครับ Dolby Digital DVD ไฟส่องสว่างด้านในนะครับนี่ครับสี warm light นะครับแอร์มีแอร์หลังให้ด้วยมีจอเพดานด้วย โอ้โหคันนี้ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่เป็นกลุ่มครอบครัว นะครับอยากจะหารถมือสอง ปีใหม่ๆใช้งานน้อยๆ สภาพดีๆรีวิวตรงๆตามความจริง นะครับต้องคันนี้เลยนะครับเลขไมล์ 38,727 กิโลเมตรไมล์แท้เดิมไม่มีกรอนะครับแล้วก็โครงสร้าง body เดิมเรารีวิวตั้งแต่สภาพแรกเข้านี่คือสภาพแรกเข้า แค่ล้างทำความสะอาดนะยังไม่ได้ชงยังไม่ได้สปา นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโครงสร้างหรือว่าตัวห้องเครื่องต่างๆและยังไม่ได้เก็บงานสีภายนอกนะครับพวกริ้วรอยต่างๆยังไม่ได้ขัดสีนะครับรอยลักยิ้ม มีบ้างที่ผมบอกนะครับด้านซ้ายนะครับ 1-2 จุดนั่นเอง นะครับเป็นเรื่องปกติมากรถมือสองนะครับถ้าไม่มีเลยยังถือว่าโกหกแน่นอนนะครับผม นี่ฮะมันต้องมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับนี่คือสภาพเดิมๆดิบๆที่เราเอามารีวิวความจริงให้กับลูกค้ารับชมกันสภาพแรกเข้า นี่คือสภาพแรกเข้าจริงๆที่ก่อนปรับสภาพนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ เหมาะกับครอบครัวมากเลยนะครับประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวานะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับมาดูจอตรงนี้หน่อยนะครับ นี่ครับตัวจอก็โอเพนตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ จอเป็นไงฮะสวยนะฮะ เป็นจอ LED นะภาพคมชัดนะครับเพื่อนๆภาพสวยคมชัดเลย ก็ลิงก์กับจอหน้านะครับเพื่อนๆนี่ครับสวยงาม ผมขออนุญาตลองไปนั่งเบาะแถวที่2หน่อยนะครับ นี่ ถือว่าขึ้นลงง่ายนะครับสะดวกสบาย เหมาะกับครอบครัวมากเลยนะครับ นี่ครับตัวจอสามารถเสียบ USB ได้เลยนะครับวิดีโอ นะครับ สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ด้วยนะครับนี่ฮะ Bluetooth ปุ่มเปิดปิดนะครับนี่ครับจอเดิมโรงงาน นะฮะจอเดิมโรงงานนะครับเพื่อนๆนี่ใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมมาได้เลยมีไฟด้วยหรือเปล่า นี่มีไฟด้วยนะครับ นี่ครับเปิดปิดไฟมีไฟด้วยนะฮะ ช่องแอร์นะครับ นี่ครับปรับได้นะครับปรับ high ปรับ low ได้หมดเลยนะ ตัวปรับทิศทางช่องแอร์ก็ปกติหมดเลยไม่มีหักไม่มีแตกนะครับ นี่ครับปรับได้หมดเลยจอก็เวลาไม่ได้ใช้ก็พับเก็บได้นะครับปิดไฟ ตรงนี้นะครับนี่ปิดไฟ ดูผิวพรรณพวงมาลัยดูคอนโซลด้านหน้า ดูหัวเกียร์นะครับ นี่ครับเป็นที่วางแขนที่วางแก้วน้ำตรงนี้นะครับเพื่อนๆเปิดออกมาได้ตรงนี้นะครับ นี่ฮะตรงนี้เหมือนเขาจะใส่เพิ่มเติมมาให้นะครับผมว่านะตรงนี้นะ นี่ครับใส่เพิ่มเติมมาให้นะครับ สามารถเลื่อนได้นะฮะตรงนี้ สามารถเลื่อนได้นะครับ นี่ ระบบแอร์ออโต้ สวยงามนะครับไมล์ 38,000 499คันนี้ใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ ราคาถูกอีโคคาร์อีก499ได้ใส่ SUV 7ที่นั่งนะคะประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวาไมล์ 38,000 ได้ปี 18 ด้วย โหราคาถือว่าถูกกับอีโคคาร์อีกนะ คันนี้499รถมี warranty ให้ทุกคันนะครับคันนี้มี warranty service ฟรีให้3เดือนนะครับมีการสปาเก็บงานปรับสภาพชงให้ใหม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ภายในภายนอกอัปเดตให้ใหม่นะครับอัปเกรดให้ใหม่หมดเลย นะครับเราการันตีเลขไมล์เดิมแท้ไม่มีกอนะครับโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนัก นะครับมีฟรีดูแลฉุกเฉิน24ชั่วโมงให้1ปีด้วย ฟรีบริการดูแลฉุกเฉิน24ชั่วโมงให้1ปีเดี๋ยวเปิดไฟหน้าให้ดูกันเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันด้วยครับคุณผู้ชม ห้องเครื่องเปิดเครื่องแบบนี้แหละ ไปดูห้องเครื่องกันด้วยก็เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ห้องเครื่อง ไปดูห้องเครื่องกันเลยนะฮะ นี่ครับ สภาพเดิมๆแบบนี้นะครับเข้าใหม่ รถสวยมากนะครับรถสวยมาก ภาษีต่อให้นะครับผมภาษีเดิมเขาหมดไปละ66เราต่อให้ใหม่นะครับภาษีต่อให้ใหม่เลย ภาษีพรบนี่ครับไฟหน้า โปรเจคเตอร์นะครับ Daytime LED ฝาโปร่งเปิดแล้วเราดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ นี่ครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime LED สวยงาม ดูไฟท้ายหน่อย ไฟท้ายสวยงามไหมนะครับนี่ครับไฟท้ายเป็น LED แบบนี้ครับ นี่ครับไฟท้าย LED สวยงาม ซ้ายขวา นี่ น้ำมันนะครับเป็นเชื้อเพลิง เบนซินนะครับ รองรับ 9195 E20 นะครับนี่ครับแก๊สโซฮอล์ E20 9195 ได้หมดเลย เบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับนี่ครับ สวยงามน่าใช้งานนะครับ Toyota Sienta 1.5 V 2018 แท้ราคา 499 ไมล์ 38,000 ใครสนใจคันนี้ติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย รถเพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่ติดจองยังว่างอยู่นะฮะ ใครสนใจอัปเดตวันนี้สภาพแรกเข้าจริงๆ เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องปิดท้ายกันครับคุณผู้ชมไปครับเอาละครับมาชมรายละเอียดของตัวโครงสร้างห้องเครื่องคันนี้ปิดท้ายกันนะฮะสตาร์ทรถไว้นะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ทำงานกันด้วย โอ้โห เครื่องยนต์ใหม่ๆเลย นี่ครับ เป็นเครื่อง VVTi Duo นะฝาเครื่องแบบนี้นะครับ ปีใหม่ๆ ฝาเครื่องใหม่ ดูซีลเครื่องนะครับ น้ำมันไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับ ซีลเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับ สวยๆเลย นี่ครับ เบ้าโช้คเป็นไงฮะ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยนะครับน็อตเดิมๆโรงงานเห็นไหมฮะน็อตเดิมๆโรงงานนะครับฝากระโปรงไม่เคยมีถอดตัวปั๊มแผ่นกันความร้อนมีให้ครบเม็ดอาร์คสวยสติ๊กเกอร์เหรียญบาทยังอยู่นะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆยังอยู่ครบหมดนะครับฝากระโปรงสวยน็อตเดิมๆโรงงานมาครบๆนะครับนี่ครับน็อตแก้มไม่เคยถูกถอดเบ้าโช้คซ้ายเนี่ยฮะเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยนะครับคานหน้าดูนะครับน็อตทุกตัวเดิมๆโรงงานหมดเลยนะครับ QR code ต่างๆนะครับ ดูครับกิ๊บตัวอยู่ครบหมดนะครับเพื่อนๆนี่ฮะแล้วก็ตัวคานหน้าดูนะฮะน็อตทุกตัวเดิมๆอยู่ครบหมดนี่ครับเม็ดอาร์คเห็นไหมฮะเม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานเม็ดอาร์คเดิมนะครับน็อตทุกตัวเดิมหมดนะครับนี่ฮะ QR code ซ้ายขวามีให้ครบหมดนะฮะหม้อน้ำแบตเตอรี่อมรอนนะครับเครื่องยนต์ทำงานปกติเลยนะครับ เครื่องใสสะอาดใสเลยขนาดจะไม่ล้างห้องเครื่องนะ แค่ล้างภายนอกเฉยๆนะครับนี่ครับโอ้โหสวยมากคันนี้แผงคอจิ้งหรีดสวยเดิมนะครับนี่ครับคุณภาพเกรด A จริงๆคันนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆไปด้วยนะฮะดูยังไงก็เดิมนะฮะดูร่องเม็ดอาร์คเห็นไหมฮะดูซุ้มล้อเบ้าโช้คเม็ดอาร์คเดิมโรงงานส่องไปด้านล่างเห็นไหมฮะเม็ดอาร์คสวยเดิม mark สี QC นะครับมอเตอร์สายพานต่างๆคอมแอร์ต่างๆทำงานปกตินะครับนี่ฮะส่องให้ดูกันเลยนะฮะเม็ดอาร์คด้านล่างเห็นไหมฮะสวยเดิมนะครับนี่ครับร่องเม็ดอาร์คซุ้มล้อซ้ายขวาซุ้มล้อด้านหน้าซ้ายขวาเม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานหมด คุณภาพเกรด A นะฮะคันนี้เข้ามาใหม่ล่าสุดนะ Toyota Sienta 1.5V นะครับปี 18 แท้ไมล์ 38,000 ราคา 499 นะครับใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาติดต่อมาที่เบอร์ 095 056 6926 วันนี้วันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับรถเข้าใหม่ สภาพแรกเข้าจริงๆนะครับสนใจคันนี้ที่ติดต่อเข้ามามีแค่คันเดียวจริงๆนะครับมาไวปิดจองไวมากนะครับคุณลูกค้าได้รถสวยคุณภาพเกรด A บวกๆเลยคันนี้นะครับแล้วว่าสวยงามจริงๆไมล์น้อยๆด้วยนะครับฝากไปด้วยจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนโทรเข้ามานะครับหรือว่าแอดไลน์เข้ามาได้เลยขอบคุณ FC ทุกท่านที่ตามรับชมนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ